เอาละต่อไปนี้เรามาอ่าน บทที่ยี่สิบนะครับเช่นเดียวกันส่วนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่ง ของ พิงอินพิงอินของบทนี้นะครับเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ต้องการเรียน การเขียนอ่านภาษาจีนนะครับนะเริ่มตรงนี้ ถึง ตรงนี้นะครับ คือส่วนที่หนึ่งนะครับหยุดเราซื้อตรงนี้แล้วเสร็จแล้วอ่านให้คล่องนะครับ แล้วเราซื้อมาเอ่อ จะส่วนที่สองให้ดูนะครับ ส่วนที่สอง อยู่ตรงนี้นะครับเห็นยัง นะฮะ เช่นเดียวกันนะฮะก็หยุดหลักซื้อตรงนี้ก่อนนะ หยุดหลักซื้อตรงนี้นะครับ ส่วนที่สอง นะครับเดี๋ยวมีอีกนิดนึงนะครับมาส่วนที่สองตรงนี้ ถึง เอ่อตรงนี้ หยุด เราซื้อตอนนี้นะแล้วอ่านให้คล่อง แล้วอีกส่วนหนึ่งมีเหลืออีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับอ่า ส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะครับ ก็อ่านให้คล่อง นะครับ หยุดเราซื้อแล้วก็อ่านให้คล่อง แล้วเสร็จแล้วมาอ่านภาษาจีนนะครับ กับหลักซื้อนะครับ ในหน้าที่สามร้อยหกสิบห้านะครับ เอาเลยนะครับ เอาเลยหน้าที่สามร้อยหกสิบห้า อืม อืม เราจะจัด ให้มันตรงเลยนะครับอ่า อย่างนี้ตรงยัง อย่างนี้ตรงหรือยัง โอเค ตรงแล้วมั้ง อ่ะ เอาเลยสามร้อยหกสิบห้านะครับ三百六十五页นะครับ <coughs> อ่ะอ่านตามเหล่าซื้อนะครับ 第二十课，他们在楼下等着我们呢。อีกทีนะครับ他们在楼下等着我们呢。เอาเลย <coughs> 爱美，你好了没有？文德他们已经来了。อีกทีนะครับ爱美，你好了没有？文德他们已经来了，在楼下等着我们呢。在楼下等着我们呢。我在化妆，还没换衣服呢。我在化妆，还没换衣服呢。快一点儿吧，快一点儿吧。你要穿哪件衣服？要不要我帮你拿？你要穿哪件衣服？要不要我帮你拿？我想穿那件黄色的，在柜子里挂着呢。我想穿那件黄色的，在柜子里挂着呢。这件衣服真漂亮，是新的吗？这件衣服真漂亮，是新的吗？不是，是我去年买的，很久没穿了。不是，是我去年买的，很久没穿了。你快去换吧，你快去换吧。好，请你在这儿等一等。请你在这儿等一等。ในวงเล็บนะครับ几分钟以后，几分钟以后。好了，我们可以走了。好了，我们可以走了。你看，我穿这双白皮鞋，可以吗？你看，我穿这双白皮鞋，可以吗？